สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ตัวรุ่น M12 นะครับผมกับกระป๋อง สามกระป๋องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ กระป๋องแรกนะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้นะครับรุ่น M12 นะครับ การใช้งานนี้ก็ง่ายแล้วก็มีความแม่นยำที่สูงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการใช้งานนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเท้าเหยียบที่มีความแรงมากนะครับ ตัวพานท้ายนะครับก็สามารถที่จะพับได้นี่นะครับพับให้มันสั้นลงได้นะครับผมแล้วก็ ความแรงของเขาเนี่ยไม่ธรรมดา เพราะว่าเราต้องใช้เท้าเหยียบนะครับดูนะครับ ลูกที่2นี่ครับแล้วก็จะมีตัวกล้องเนี่ยเราให้ไปด้วยนะครับ ทั้งชุดนะครับ ทั้งตัว M12 แล้วก็ตัวกล้องนะครับ ให้ไปครบชุดตัวนี้ 1,770 รวมจัดส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคผ่านไปแล้วนะ2นะครับ เหลือลูกที่3นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็วัสดุตัวนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงอย่างดี แล้วก็ตัวท่อเป็นท่อคู่นะครับ ท่อคู่นะครับ เงาแวบเลย แล้วคันหน้า 12 แรงนะครับ ในชุดเราก็จะมีพวกยางพวกลูกแถมให้ไปด้วยนะครับผม สามารถใช้ได้ถึง 2 ระบบนะครับ ถ้าต้องการเอาไปหาปลาก็สามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวยางนะครับ เปลี่ยนตัวยางตัวนี้นะ ตัวยางตัวชุดเนี้ยใส่ ดอกยิงปลาได้นะครับ ตัวสุดท้าย โอเค สนใจนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ตัว M12 นะครับ M12 รับรองไม่ผิดหวังนะครับสำหรับใครชอบทรงโหดๆดำดุอย่างนี้นะครับ ทักกันเข้ามาเลยเนี่ยสวยๆเลยลองดูเดี๋ยวยืดให้ดูนี่นะครับ สวยรับรองแรงแน่นอนนะครับ แรงแม่นแล้วก็ทรงสวยดุไม่ผิดกฎหมาย บ้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอน โอเค ไปละฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ